สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่าน กระผมนายสายชน รักน้ำ ฝ่ายบริหารจัดการน้ำ ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ขอนำเสนอรายการ สถานการณ์น้ำในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด เป็นรายการที่จะมารายงานสถานการณ์น้ำต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อุทกภัย หรือสถานการณ์ภัยแล้ง และสถานการณ์น้ำฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่อยู่ในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ครับ สถานการณ์น้ำฝนในเขตสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงเวลา เจ็ดนาฬิกา วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสถานีตรวจวัดมีฝนตกในพื้นที่เฉลี่ย ห้าจุดแปดเจ็ด มิลลิเมตร ตามจังหวัดต่างๆ ดังนี้ จังหวัดอุบลราชธานี มี ยี่สิบห้า อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ เก้า อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด สิบหกจุดศูนย์ มิลลิเมตร ที่อำเภอน้ำยืน จังหวัดยโสธร มี เก้า อำเภอ ไม่มีฝนตกในพื้นที่ จังหวัดอำนาจเจริญ มี เจ็ด อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ หนึ่ง อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด สามสิบห้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดมุกดาหาร มี เจ็ด อำเภอ ไม่มีฝนตกในพื้นที่ จังหวัดนครพนม มี สิบสอง อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ สาม อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด สิบหกจุดสี่ มิลลิเมตร ที่อำเภอวังยาง สถานการณ์น้ำภาพรวม สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปริมาณน้ำฝนสะสมในเขต สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงปัจจุบัน แปดร้อยเก้าสิบสี่จุดหก มิลลิเมตร ปริมาณน้ำรวม หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่จุดสามศูนย์ ล้าน ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น ห้าสิบเจ็ดจุดสองศูนย์ เปอร์เซ็นต์ สามารถรับน้ำได้อีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดแปดเก้า ล้าน ลูกบาศก์เมตร เขื่อนสิรินธร มีความจุปัจจุบัน หนึ่งพันเจ็ดสิบหกจุดสามสอง ล้าน ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น ห้าสิบสี่จุดเจ็ดสาม เปอร์เซ็นต์ อยู่ในการดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต สถานีวัดน้ำท่าในเขตสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด หนึ่ง แม่น้ำโขง มีระดับน้ำลดลง คิดเป็น เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของความจุลำน้ำ ต่ำกว่าระดับของตลิ่ง สองจุดหนึ่งแปด เมตร สอง แม่น้ำชี มีระดับน้ำลดลง คิด หกสิบสามจุดแปดเจ็ด เปอร์เซ็นต์ ของความจุลำน้ำ ต่ำกว่าระดับของตลิ่ง เก้าจุดแปดสอง เมตร สาม แม่น้ำมูล มีระดับน้ำลดลง คิดเป็น หกสิบจุดสามเก้า เปอร์เซ็นต์ ของความจุลำน้ำ ต่ำกว่าระดับของตลิ่ง สี่จุดสี่หก เมตร สถานีวัดน้ำท่า เจ็ด ปัจจุบันอยู่ที่บวก หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้าสี่ เมตร รทก เพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ศูนย์จุดหนึ่งสอง เมตร อัตราการไหลอยู่ที่ สามร้อยสิบเอ็ดจุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตร ต่อวินาที ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด สำหรับพี่น้องประชาชนท่านใดต้องการให้สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด หรือกรมชลประทานช่วยเหลือสามารถติดต่อที่กรมชลประทานใกล้บ้านท่าน หรือสายด่วนกรมชลประทาน หนึ่งสี่หกศูนย์ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝ่ายบริหารจัดการน้ำ ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด รายงาน